ค่ะ จากการที่จังหวัดราชบุรีของเราเนี่ยค่ะมีศูนย์พักพิงทั้งหมด 29 ศูนย์นะคะแล้วก็มีผู้เข้ามาพักพิงจำนวน 4,000 กว่าคนด้วยกันนะคะในส่วนนี้ทางจังหวัดราชบุรีของเราได้มีการ ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลเรามีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับหลักเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะสนับสนุนเนี่ยทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรีเนี่ยก็ได้รับนโยบายจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้ดูแลอำนวยความสะดวกในเรื่องการความเป็นอยู่แล้วก็อาหารการกินซึ่งจังหวัดราชบุรีเรา 29 ศูนย์เนี่ยเรามีคำสั่งแต่งตั้งโดยท่าน รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแต่งตั้งผู้อำนวยการศูนย์ทุกศูนย์ แล้วก็ตั้งศูนย์รับบริจาคตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะเราช่วยตัวเองก่อนค่ะเรามีการรับบริจาคและคนจังหวัดราชบุรีในใจบุญรวมทั้งอาศัย ศูนย์พักพิงที่เป็นวัดวาอารามซึ่งมีพระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อแต่ละวัดเนี่ยได้ให้ความเมตตาในเบื้องต้นเนี่ยเราใช้งบประมาณจากการบริจาคจากการช่วยเหลือของสภาอุตสาหกรรมจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีจากประธานหอการค้าและภาคเอกชนทั้งหมดเลยนะคะส่วนในลำดับของการดูแลช่วยเหลือในช่วงที่2ต่อมาหลังจากที่รับคนเข้าพักแล้วเนี่ยเป็นหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งเราจะจัดสรรเป็นงบประมาณเป็นค่าอาหารและน้ำดื่มให้อัตราการเบิกคือ วันละ30 บาทต่อมื้อคนละ3มื้อก็คือ90 บาท ในจำนวนทั้งหมดที่มาพักพิง 3,000 4,000 คนเนี่ยเราไม่ได้สนับสนุนทั้งหมดเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งเรารับบริจาคแล้วอย่างที่เรียนไปข้างต้นเราจะหนุนเสริมเข้าไปเป็นตัวช่วยนะคะอย่างเช่นที่ค่ายหลวงบ้านไร่นะคะซึ่งมี700กว่าท่านเนี่ยเราสนับสนุนไปครั้งแรกเนี่ยก็ประมาณ300กว่าคนนะคะในเรื่องของค่าอาหารน้ำดื่มเนี่ยที่อัตราวันละ90 บาทเนี่ยนะคะส่วนที่เหลืออีก400คนก็จะเป็นเงินบริจาคจะแบ่งกันจัดสรรกันอย่างนี้นะคะซึ่งขณะนี้เนี่ย ได้รับการสนับสนุนในเรื่องของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะเช่นแพมเพิร์ส เรื่องของยาสีฟันสบู่ซึ่งจะต้องใช้สิ้นเปลืองหมดไปตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในงบประมาณของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยเราได้เบิกจ่ายมาแล้ว2ครั้งเป็นผู้ศูนย์ที่ได้รับ การสนับสนุนเนี่ยประมาณ10 ศูนย์นะคะส่วนที่เหลือเนี่ยก็ยังใช้เงินบริจาคแล้วก็ดูแลตัวเองอยู่ นะคะครั้งที่3ถ้ามีมาเนี่ยเราก็จะเกลี่ยให้จนครบทุกศูนย์ค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าตอนนี้เราได้รับงบประมาณมาเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่แล้วคะท่าน
2ครั้งประมาณ1,700,000 บาทเศษนะคะซึ่งถือว่าน้อยมากสำหรับจังหวัดเราซึ่งมีคนพักพิงถึง 3,000 คนแต่อย่างที่เรียนไปแล้วว่าจังหวัดราชบุรีเราร่วมมือกันทุกฝ่ายค่ะ ทั้งท้องถิ่นเองนะคะทั้งภาคเอกชนทั้งศูนย์จังหวัดก็ตั้งศูนย์บริการรับบริจาคด้วยนั้นตรงนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระของการที่จะต้องเบิกจ่ายเงินจากรัฐบาลไปได้มากทีเดียวค่ะ
ค่ะและตอนนี้ไม่ทราบว่ามีผู้พักพิงนี้เดินทางกลับมันมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ส่วนใหญ่จะยังอยู่ค่ะเพราะว่าผู้พักพิงของเราเนี่ยเป็นผู้ประสบภัยช่วงหลัง ซึ่งจะอยู่ทางด้านหนองแขมทางบางแคทางซึ่งจะเป็นน้ำท่วมทีหลัง ซึ่งยัง ท่วมอยู่นะคะยังไม่ลง ที่ทยอยกลับก็จะเป็นชุดแรกๆที่มาจากอ่างทองอยุธยานะคะก็จะเป็นส่วนน้อยประมาณ100คนอะไรเงี้ยค่ะหรือ50คนทยอยกลับเองแล้วนะคะส่วนที่เหลือก็ยังอาจจะต้องพักพิงอยู่กับเราอีกสักระยะหนึ่งค่ะถึงจะคลี่คลายค่ะ
และตอนนี้เราต้องการอะไรบ้างไหมคะที่จะขอเป็นพิเศษหรือว่ามีปัญหาอุปสรรคยังไงบ้าง
แต่ในช่วงต่อไปที่เราจะต้องดูแลผู้พักพิงอีกยาวนานเนี่ยก็ยังคงต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเหมือนเดิมนะคะในเรื่องของการบริจาคนะคะในเรื่องของของใช้ในชีวิตประจำวัน และตอนนี้เราเน้นเรื่องกิจกรรมแล้วค่ะเนื่องจากเขาอยู่ยาวนานเนี่ยมีหลายหน่วยงานและก็หลายองค์กรเข้าไปทำกิจกรรมเช่นตัดผมให้จากสมาคมเสริมสวยหรือจากโรงเรียนตัดผมแก้วนะคะการฝึกอาชีพระยะสั้นจากจัดหางานจังหวัดนะคะการจัดทำกิจกรรมนันทนาการจากกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะที่มีบ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะมีศูนย์การเรียนรู้สายรัก นะคะมีศูนย์พัฒนาสังคมอยู่ที่ 49 เหล่านี้ล้วนเข้าไปทำกิจกรรมต่างๆเพื่อสร้างกิจกรรมสร้างความมั่นคงหรือสร้างความสบายใจโดยการทำกิจกรรมเนี่ยทำให้เขามีความสุขในการอยู่ ที่เรามากขึ้นนะคะ